สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องบึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจเนาะของวันที่ 5 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 4 กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าดูผลสรุปของวันที่ 4 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋าดู น้องบึงดูคร่าวๆแล้วรอบนี้น่าจะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เฉพาะกิจออก 796 96 ก็บ่มีพี่น้องมีแต่ตารางกำลังวันนะคะ 96 นะคะ ตัวเจาะหลุดไปนะคะ ส่วนตัวล่างของเฉพาะกิจเนาะ28 เด่น 2 มานะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวัน 8 มานะคะ แต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่ถึง 28 เนาะถึงแค่ 25 นะคะ ส่วนปกติออก 855 55 ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยหลุด ล่าง 39 39 ก็ไม่มีดูพิเศษก็สรุปข้าม ออก 031 1 มานะคะ พี่น้องจ๋า1331 น้องหวึงก็ไม่มีเนาะมีแต่ 30 ดูสิ ล่าง 80 VIP 492 92 ก็หลุดพี่น้องจ๋า แล้วก็ VIP ล่าง 81 ดู 8118 ก็ไม่มีก็มีแต่ตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้มาเฉพาะตารางกำลังวันเนาะส่วนตัวเจาะหลุดไปนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของ วันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องบึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ ฮานอยสูตร วัดใจนะคะ เด่น วิ่งรูด ตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมี4 2 7 9นะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะมี2กับ5นะคะ2กับ5นี่ก็จะยกลงมาด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะ สำหรับ2นะคะก็จะเป็น2 3 2 4 2 9 5ก็จะมี5 3 5 6 5 8นะคะ มาดูชุดกันกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่ชอบนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องบึงจับคู่ให้ก็สามารถดูในตารางกำลังวันได้นะคะ เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมี2 1 3 3 5 4 8 7นะคะพี่น้องจ๋า มาดูตัวที่ชอบกันนะคะ 2 5นี่ก็คืออีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็นับเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะเท่ากับ2ก็จะมีตัวเจาะนะคะ2 3 2 4 2 5 2 9 2นี่จะมี4คู่นะคะส่วน5ก็จะมี5 3 5 6 5 8นะคะชุดกันก็จะมี2 1 3 3 5 4 8 7นะคะ ส่วนตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือ2 4นะคะ5 6แล้วก็8 7นะคะหรือพี่ๆชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางน้องหวึงก็มีหลายสูตรเนาะแต่ละสูตรก็ให้ไม่หลายตัวนะคะพี่น้องจ๋า ชอบก็จดไว้แคปไว้ได้ค่ะเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องบึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะชื่นชอบตัวไหนก็สามารถ จับหยิบไปชมไปพิจารณาได้นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปน้องบึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยด้วยค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจ ทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ FC เนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึ่งก็ขอให้พี่ๆนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ